เดินจงกรมรู้เนื้อรู้ตัวนะไม่ใช่เดินคิดนะเดินคิดเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะเหนื่อยเปล่าด้วยนะ เดินจะต้องรู้ตัวเท่านั้น ก้าวไปก็ให้รู้เหยียบลงพื้นก็ให้รู้นั่งอยู่เนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่าง ก้นเราติดพื้น มีใครไม่ได้รับรู้เลยบ้างว่าก้นไม่ได้ติดพื้นเลยไม่รู้มันอยู่ตรงไหน มีใครคิดอย่างนั้นมั่ง ก้นเราติดพื้นก็คือรับรู้ ความรู้สึกเรียกว่ารู้ตัว รู้เนื้อ รู้เนื้อรู้ตัว ทำไมเราถึงต้องรู้เนื้อรู้ตัว การที่เรารู้ตัวนั่นแหละมันทำให้เราไม่ไปคิด ถ้าเราไม่คิดนี่กรรมเราไม่เคยเกิดเลยนะเพราะเราคิดนี่แหละกรรมเราถึงเกิด ความคิดมันสร้างกรรมพอเราคิดปุ๊บมันมีอารมณ์ขึ้นมาเลย มันปรุงแต่งแล้วมันเป็นอารมณ์เร็วมาก อย่างอาจารย์จะยกตัวอย่างอย่างลมพัดมาอย่างเงี้ย ลมมากระทบปุ๊บเรารับรู้เลยว่าโอ้เย็นสบาย เห็นไหมว่ามันปรุงแต่งโดยที่ เรารวดเร็วจนเราเนี่ยจับมันไม่ทัน ถ้าจิตเราไม่ละเอียดนะเราจับมันไม่ทันหรอก การปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นความคิดนี่แหละมันสร้างวิบากกรรมให้กับเรา แต่เราจะไปโทษจะไปด่าความคิดไม่ได้ เพราะการไปด่าความคิดคือการคิดขึ้นมาเพื่อด่าความคิด เราต้องหาวิธีดับไฟแต่ต้นลม ไฟมันก่อมาจากตรงไหนมันก่อมาจาก อะไรมันก่อมาจากการกระทบ เพราะเราให้ค่าเสียงนั้นเราจึงหยิบมาปรุงมีคนชมเราก็ให้ค่าว่าเขาชื่นชมเราหยิบมาปรุง มันจะเป็นอารมณ์เกิดความพอใจขึ้นมาทันที แต่ในกรณีที่เราไปประเทศพม่า พม่ามันเห็นหน้าเราปุ๊บมันด่าเราแช่งเราด่าโคตรพ่อโคตรแม่เรา แต่เราก็ได้ยินเสียงลงเล้งลงเล้งลงเล้งแต่เราไม่ได้ให้ค่าการไม่ให้ค่าคือการไม่หยิบมาปรุง ถ้าพม่ามันเจอเราเนี่ยอย่างเราไปเที่ยวประเทศมันใช่ไหมมันด่าเราโคตรพ่อโคตรแม่อีคนไทยนิสัยไม่ดีนู่นนี่นั่น แต่เราฟังไม่ออก เราไม่ได้ยินมาปรุงนะเพราะฟังไม่ออกได้ยินอยู่มันลงเล่งลงเล่งอะไรกันไม่รู้แต่ฟังไม่ออก โกรธไหม นั่นไงคือการไม่ให้ค่า นั่นแหละคือการไม่ให้ค่าเสียง เพราะมันไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เพราะเรารู้ว่าแปลว่าอะไรนี่แหละเราจึงหยิบมาปรุง แล้วมันเกิดอารมณ์พอใจไม่พอใจขึ้นมาเขาชมก็ปรุงเป็นความพอใจรู้สึกยินดี พอเขาด่าปรุงเป็นความไม่พอใจรู้สึกไม่ยินดี เกิดเป็นอารมณ์ทั้งดีและไม่ดี เกิดความพอใจและไม่พอใจความพอใจก็เป็นกรรมในด้านดีความไม่พอใจเป็นกรรมในด้านไม่ดีเป็นกรรมในด้านมืด แต่สิ่งที่ มันไม่เป็นกรรมสำหรับเราคือการไม่ปรุงแต่ง ได้ยินอยู่แต่ไม่ได้ปรุงไม่ใช่ไม่ได้ยินนะอย่างเสียงนกอย่างเงี้ยเราได้ยิน หูเราไม่ได้หนวกเราได้ยินแต่เราไม่ได้ปรุง มันก็ไม่ได้เกิดเป็นกรรมไม่ได้เกิดเป็นอะไร แต่ถ้าเราปรุงแล้วมันไม่มีความรู้สึกร่วมอันนั้นไม่เป็นกรรม อย่างเสียงนกมันร้องกันจิ๊บจับจิ๊บจับเงี้ยเราปรุงละแต่เราไม่มีความรู้สึกร่วมไม่ได้เป็นกรรมนะแต่มันเป็นการส่งจิตออกนอก ภาษาธรรมคือการส่งจิตออกนอกมันคือส่งผู้รู้ตัวเองเนี่ยไปเฝ้าเสียงว่ามันคุยกันอยู่ตรงไหน เนี่ย เรียกว่าส่งจิตออกนอก นอกจากเราฟังแล้วเราไม่ใช่แค่ว่ามันคุยกันอยู่ตรงไหนเอ๊ะมันมีกี่ตัว มันมีเสียงเล็กเสียงใหญ่ มีเด็กมีผู้ใหญ่ เห็นไหมมันปรุงไปสารพัดเลย ลืมรู้ตัวละขณะที่ไปฟัง นี่แหละให้เราเข้าใจกลไกของความคิดมันสร้างกรรมแบบไหนแล้วเราต้องตัดวงจรมันยังไง เรามาฝึกเรียนรู้ตัดวงจรของ อุปทานตัดวงจรของความยึดมั่นถือมั่นตัดวงจรของภพชาติ ที่อาจารย์สอนอยู่เนี่ยนะ เรามาปฏิบัติไม่กี่วันไม่ใช่ว่าเราจะบรรลุธรรมได้เลยนะ โอ้โหก็เราเกิดมากี่กัปแล้วอะ หนึ่งกัปของพวกเราเนี่ย หนึ่งกัป มันยาวนานมากนะ อย่างกัปเนี้ยมีพระพุทธเจ้า5พระองค์ เนี่ยกัปเนี่ย พระพุทธเจ้า5พระองค์ แล้วเราเกิดมากี่กัปแล้วอะ 5พระองค์เนี่ยเราทันน่ะหมายถึงว่าเราเกิดมารับรู้ประวัติของท่านเนี่ย แค่พระองค์ที่4แต่องค์ก่อนก่อนหน้านั้นน่ะเรารับรู้ประวัติไม่ได้เพราะมันไกลมาก สืบค้นประวัติไม่ถึง ซึ่งอาจารย์บอกได้เลยว่าอย่าเสี่ยง การเสี่ยงว่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเกิดมาเจอพระพุทธเจ้า พระศรีอาน ก็เหมือนเราเสี่ยงเล่นหวยนั่นแหละ หวังว่ามันจะถูกแหละ แล้วมันถูกไหมล่ะ เหมือนกันกับเสี่ยงว่าจะมาเจอพระพุทธเจ้าองค์ที่5อันเดียวกันแหละ คาดหวังแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังหรอก เพราะฉะนั้นอะไรที่สำคัญที่สุดอะไรที่เราทำได้ตอนนี้โดยที่ไม่ต้องรอ เราก็ปฏิบัติภาวนาให้ตัวเองได้บรรลุธรรมในชาตินี้ไปเลย รอเอาอะไรมีอะไรต้องรอไม่มี พระพุทธเจ้าองค์ที่4ก็มาตรัสรู้แล้วคำสอนของท่านก็มีแล้วครูบาอาจารย์ที่เข้าถึงธรรมก็มีแล้ว มันพร้อมทุกองค์ประกอบแล้ว ปฏิบัติภาวนาไปเรื่อยๆตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนนี่แหละทำไมถึงต้องทำตามครูบาอาจารย์สั่งสอนก็ครูบาอาจารย์ท่านเข้าถึงแล้วท่านเดินมรรคมาแบบไหนท่านก็เอาวิธีของท่านนำมาสอนเราเราก็ปฏิบัติตามเรียกว่าเดินตามเส้นทาง เราไม่เข้าใจอะไรเราเดินไปตามเส้นทางแล้วเราติดขัดอะไรเราไม่เข้าใจอะไรเราก็ถามครูบาอาจารย์ได้ เพราะตอนนี้ครูบาอาจารย์ยังมีชีวิตให้เราถามอยู่ แต่ถ้าสิ้นครูบาอาจารย์ไปแล้วเราต้องไปหาครูบาอาจารย์คนใหม่ แล้วไม่รู้ว่าเขาจะเปิดโอกาสให้เราถามเขาไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาบอกนะมันตรงทางหรือเปล่ามันถูกทางหรือเปล่า อย่าลืมนะว่าคนสอนธรรมะไม่ได้อธิบายให้เข้าใจได้ทุกคนนะ อธิบายให้เข้าใจเนี่ยไม่ได้ครูบาอาจารย์ไม่ได้อธิบายเก่งทุกคน คนที่อธิบายให้คนเข้าใจง่าย อธิบายแล้วให้สื่อสารยังไงให้คนเข้าใจอันนี้สำคัญมาก ครูบาอาจารย์แบบนี้สำคัญมาก ถ้ามีเยอะๆยิ่งดี เพราะการที่เราจะเรียนรู้เรื่องระบบจิตใจของเราเนี่ยเราต้องหาครูบาอาจารย์ที่อธิบายได้ลึกซึ้งและละเอียด และรู้จริง จะรู้จริงได้ครูบาอาจารย์คนนั้นต้องแจ้งก่อนแจ้งในความจริงก่อนถึงจะอธิบายได้แบบผู้รู้จริง เราไม่เข้าใจไงว่าการปฏิบัติธรรมมันคือปฏิบัติให้หมดไม่ใช่ปฏิบัติให้ได้ ปฏิบัติให้มันหมดกิเลสให้มันว่าง ไม่ใช่ปฏิบัติแล้วให้มันได้อะไรขึ้นมา เพราะการกำจัดกิเลสออกจากจิตเนี่ยกำจัดให้กิเลสออกจากจิตเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ภพเคลียร์ชาติที่สะสมมาไม่รู้กี่กัปเนี่ยเคลียร์ให้มันออกให้หมด ยิ่งมันออกมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งสงบมากเท่านั้นคนสงบเนี่ยสังเกตไม่ยากเขาจะพูดน้อยสำรวมมาก อยู่กับตัวเองมากนิ่งนิ่งได้มากกว่าคนปกติ นิ่งนี่ไม่ใช่ว่าทำตัวนิ่งแต่คิดวุ่นวายอันนั้นไม่เรียกว่านิ่งนะ นิ่งคือต้องนิ่งภายในต้องนิ่งความคิดปรุงแต่งจะน้อยมากเรียกว่านิ่ง ถึงกายจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาถึงกายจะทำโน่นทำนี่แต่ใจมันนิ่ง จิตมันนิ่งอันนั้นเรียกว่านิ่งของจริง จิตนิ่งคิดน้อย หน้าตาก็จะไม่ยุ่งเหยิง คนคิดมากเนี่ยมันจะออกมาทางหน้าตาหน้าตามันจะยุ่ง ถึงกดข่มไว้หน้าก็ยุ่ง เราเกิดมาเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาไม่ว่าจะเป็น ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพวกเราสามารถและมีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติธรรมได้และมีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมทุกคนและมีสิทธิ์ที่จะสั่งสอนธรรมเผยแพร่ธรรมของพระพุทธเจ้าทุกคน พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เรามีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้เมื่อเรียนรู้แล้วสำเร็จแล้ว ลุล่วงถึงความจริงแล้วก็สามารถที่จะเอาความจริงเนี้ยมาตีแผ่มาสั่งสอนมาเผยแพร่ได้มันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของ พุทธบริษัทสี่ ไม่มีใครมาห้ามพวกเราหรอก ผู้รู้ต้องเป็นผู้เผยแพร่ต้องเป็นผู้สื่อสารต่อส่งสารต่อส่งความรู้ต่อ ตอนนี้เรามีหน้าที่เรียนรู้ระบบจิตใจของตัวเอง จนกระทั่งได้ค้นพบความจริงก็คือความว่าง ปฏิบัติไปจนถึงความว่าง เมื่อถึงความว่างแล้วประจักษ์ถึงความว่างแล้ว เข้าใจความว่างแล้ว ก็มีหน้าที่ที่จะสอนคนอื่นให้เดินตามเพื่อเข้าถึงความว่างเหมือนเรา ก็มากันวันนี้ก็ให้ทุกคนตั้งใจเนาะ ตั้งใจที่จะเรียนรู้ อันนี้เป็นการเดินท่าสบายๆโดยที่เราไม่ต้องเอามือจับเชือกก็ได้แต่ว่าเอวเราถูอยู่ รับรู้การรู้ตัวได้ตรงไหน นั่นแหละเห็นไหมว่าเราไม่จำเป็นจะต้องจับก็ได้เราฝึกให้ชินไม่งั้นเวลาเราไปเดินในที่ไม่มีทางจงกรมไม่มีเชือกเราก็จะรู้ตัวกันไม่เป็น แล้วพอเราเดินสัมผัสเชือกเรารู้ตัวที่เอวไปแล้วคราวนี้เราให้เรารู้ที่มือกับรู้ที่เท้า เท้าสัมผัสรู้ที่เท้ามือถูไปรู้ที่มือกับเท้าเอาเดินตามอาจารย์ ตอนตะกี้เรารู้ที่เอวได้แล้วนะอันนี้เรารู้ที่เท้ากับรู้ที่มือ เดินไปให้สุดแล้วก็เดินกลับมา ตอนนี้เราเพิ่มจุดเป็นจุดสองจุดนะมือเท้าตะกี้เรารู้ที่เอว เป็น3จุดละ ใครจะเอาเอวถูไปด้วยก็ได้นะ การรู้ตัวคือการมีสติอยู่กับตัว เพื่อไม่ให้ตัวเองเผลอไป เพื่อไม่ให้ตัวเองไหลไป ไม่เผลอไม่ไหลไปกับความคิดปรุงแต่ง ไม่เผลอไม่หลงไปกับอารมณ์ ไม่หลงไปกับความคิด ไม่หลงไปกับการปรุงแต่งอยู่กับการรู้เนื้อรู้ตัวประคองการรู้ตัว ให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวการที่เราอยู่กับเนื้อกับตัวการที่เราไม่ไหลไปกับอารมณ์มันเป็นการไม่สร้างภพสร้างชาติไม่สร้างเวรสร้างกรรมให้กับตัวเอง นี่เราเรียนรู้ได้3จุดแล้วนะ ต่อไปให้รู้ที่ลมหายใจกับท้องพองยุบ เราเดินมือก็สัมผัสถูไปอย่างเงี้ยแล้วรู้ที่ท้องพองยุบ รู้ที่สะโพกโยกโยกเยกอ่ะ การเคลื่อนไหวของร่างกายอ่ะ จับความเคลื่อนไหวของร่างกายแล้วก็ที่ท้องพองยุบ ท้องพองพองยุบยุบมีใครจับความรู้สึกได้บ้าง แล้วเวลาเราโยกเนี่ยเอวเราเนี่ยสังเกตดีๆเอวเราจะมีการ เอียงซ้ายเอียงขวา เอวเราที่โยกโยกจับความรู้สึกเคลื่อนเคลื่อนของเอวน่ะ แล้วก็ท้องพองยุบ ใครจับความรู้สึกตรงไหนได้ก่อนให้รู้สึกตรงนั้นไปก่อนบางคนเอาเอวถูก็รู้สึกที่เอวถนัดที่จะเอาเอวถูก็รู้สึกที่เอวกับขา กับท้อง ใครถนัดจับอะไรได้ให้เอาตรงนั้น ให้เอาตรงนั้นมาเป็นกรรมฐานของตัวเอง ใครจับลมหายใจได้ให้จับลมใครจับความเคลื่อนไหวของกายได้ จับรู้สึกที่เท้าได้ให้จับความรู้สึกที่เท้า จับความรู้สึกที่เอวได้เอวขยับเอวเคลื่อน เอวโยกไปโยกมาให้จับความรู้สึกที่เอว ใครจับท้องพองยุบได้ใครเคยฝึกอะไรมามันจะชำนาญอันนั้น เท้าเหยียบลงไปที่พื้นถ้ามันยังไม่รู้สึกอย่าเพิ่งก้าวให้มันรับรู้ความรู้สึกก่อนค่อยก้าว ใครอยากจะรู้สึกตัวได้เร็วๆ ให้ใส่ถุงเท้าแล้วเดินไม่ต้องใส่รองเท้ามันจะรู้สึกได้ชัดกว่า ใครจับความรู้สึกที่เท้าไม่ได้มั่ง เห็นไหมว่ามันชัด เพราะอาจารย์เอาหินมาปูไว้ให้พวกเราฝึกรู้สึกที่เท้ากัน ไม่ต้องกำหนดอะไรนะที่เท้าเหยียบลงไปไม่ต้องพุทโธไม่ต้องหนอไม่ต้องยุบหนอพองหนอนะแค่รับรู้ความรู้สึก อ้าวเดินแล้วรู้สึกไปด้วย รู้สึกที่เท้าที่เอว ที่ เอวโยกไปโยกมาที่เอวสัมผัสเชือก เราไม่จำเป็นจะต้องเอามือจับ ทั้งวันก็ได้นะเราสามารถเอาเอวถูได้เลย ที่เอวถูที่เอวโยกไปโยกมา ที่ท้องพองยุบ กำหนดให้ตัวเองมารับรู้ เรียกว่ากลับมาละลึกรู้การสัมผัสนั้น พยายามกลับมาระลึกรู้การสัมผัสให้ได้ถี่ๆให้ได้บ่อยๆ เท่าที่จะบ่อยได้เท่าที่จะถี่ได้ เพื่อเติมความรู้สึก ของการรับรู้ การรับรู้ความรู้สึกตัวเป็นการรับรู้ที่ไม่ได้สร้างกรรม จะว่างเปล่าจากกรรมขณะที่รับรู้ เราเติมความรู้สึกตรงนี้แหละความรู้สึกตัวนี่แหละเติมสตินี่แหละ มันเติมความว่าง เข้าไปใส่จิตเราไว้ เพราะที่ผ่านมากี่กับกี่กันแล้วที่เราเติมแต่กรรมเข้าไป แต่พอมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้ว เราต้องเรียนรู้ตามท่าน เราจะเติมแต่ความว่างเข้าไปในจิต ความว่างนั้นเรียกว่าการรับรู้ที่ไม่ได้รู้อะไรแค่รู้สึก ก็คือสติ ที่เราเคยฝึกกันมากรรมฐานรุ่นแรกๆจะเป็นการเดินแบบนี้ เห็นไหมว่าเราคิดเพลินไปกับความคิดโดยที่ลืมรู้ตัวหรือว่าแบบนี้ เราเดินแบบนี้กรรมฐานแบบเก่า แต่ของอาจารย์แค่เพิ่มมาแบบว่าถูแบบนี้รู้ไปยาวๆแบบนี้รู้ตัวแบบนี้ยาวๆแบบนี้เลยเนี่ย นี่คือการเพิ่มมาของอาจารย์แล้วก็ได้ความยาวแล้วได้ความต่อเนื่องมันจะทำให้เราสงบสงัดจากอารมณ์ได้เร็ว อันนี้เป็นวิธีการใช้เชือกแบบเดินจงกรม ส่วนอันนี้เป็นวิธีการใช้ลูกประคำให้เกิดประโยชน์ สมัยก่อนลูกประคำเขาจะเอามาทำอะไรเขาจะเอามาทำแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นจีนเขาก็จะเอามา บริกรรมอะไรของเขานะ คือลัทธิต่างๆเขาก็มีวิธีการใช้ลูกประคำของไทยก็อาจจะพุทโธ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 สมัยก่อนเนี่ยเนาะ แต่ของอาจารย์อะ ที่อาจารย์ฝึกมาแล้วมันได้ผลอะไม่ใช่การท่องแต่เป็นการรับรู้ความรู้สึกระลึกรู้ความรู้สึก พยายามรู้ความรู้สึกเท่านั้น การรู้ความรู้สึกอะมันทำให้จิตเราว่าง แต่ถ้าเราไป ท่องไปด้วยท่องไปด้วยไม่ว่าจะท่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสัมมาอรหังหรือว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังมันคือการไปจดจ่ออยู่กับการท่อง มันไม่ได้เห็นอารมณ์ไม่ได้เห็นจิตใจตัวเอง หรือว่าจะเป็นพุทโธพุทโธมันก็คือไปจดจ่ออยู่กับการท่องเหมือนกัน ถามว่าดีไหมมันก็ดีมันดีแค่ 20% มันดียังไง มันดีตรงที่ว่า ไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งเพื่อด่าชาวบ้านไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งด่าใครทั้งนั้นไม่ต้องนินทาใครทั้งนั้นแต่อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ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 สัมมาละหังสัมมาละหัง หรือว่ายุบหนอพองหนอ แต่ของอาจารย์เนี่ย ไม่ต้องท่อง แล้วก็ไม่ต้องจำ รับรู้แค่รู้สึก กำหนดรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัว ไม่ว่าจะนั่งอยู่ สามารถใช้ลูกประคำเนี่ย สำหรับคนที่ไม่มีสถานที่เราอยู่ในเมืองเราจะมาผูกเชือกเดินอย่างนี้ซึ่งมันยาก ก็ให้ใช้ลูกประคำ เวลาที่เรารู้ตัว เราจะใช้ลูกประคำเนี่ยในการลูดอย่างนี้ก็ได้นะ ใช้ลูกประคำเนี่ย สัมผัสอย่างเงี้ย แล้วก็รับรู้แล้วก็รู้ลมหายใจไปด้วย ถ้าจะให้ดีคือควบคู่กับลมหายใจเราสาวอย่างเงี้ยเราหายใจเข้า พอปล่อยออกเราก็หายใจออก อย่างนี้ก็ได้นะคือได้รับรู้2จุด หรือว่าเราจะรับรู้ที่ บางคนชอบเดินออกกำลังกาย ก็ให้รู้เนี่ยที่หลังเห็นไหมว่าลูกประคำเนี่ยมันเลื่อน ให้เอาจิตมาจดจ่อตรงที่มันสัมผัส กระทบสัมผัสตรงไหนให้จดจ่ออยู่ตรงนั้นรับรู้ความรู้สึกตรงนั้นเลย มือเนี่ยที่สาวอยู่มือมาแตะปุ๊บรับรู้ความรู้สึกที่มือสาวลงไปรับรู้ความรู้สึกที่มันเคลื่อนก็คือมันจะอยู่ในตัวเลยคราวนี้ทั้งมือทั้งหลังก็จะอยู่ในตัวเลย เราสามารถเปลี่ยนอิริยาบถได้เราจะเปลี่ยนข้างก็ได้ตรงไหนก็ได้ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกบางคนก็ที่เอว ที่เอวก็ได้ หายใจเข้า กำหนดลม หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกเป็นจังหวะอย่างนี้ก็ได้เราสามารถที่จะพลิกแพลงให้มันเข้ากับความพอเหมาะพอดีกับเรานะไม่จำเป็นต้องเลียนแบบคนอื่นเป๊ะๆส่วนการใช้ น้ำตาพระศิวะ จริงๆมันก็เป็นเมล็ดผลไม้แหละแต่เขาตั้งชื่อโลกเขาตั้งชื่อให้ว่าน้ำตาพระศิวะ การใช้ก็คือ สะดวกกว่าลูกประคำ ถ้าเราเอาลูกประคำนี่ไปเดินตลาดไปเดินห้างเป็นไง เจ้าแม่มาจากไหนวะเนี่ย แต่ ลูกประคำเหมาะกับการอยู่บ้านอยู่บ้านที่ไม่มีสถานที่อยู่ในห้อง ส่วนอันนี้สามารถ ขึ้นเครื่องบินยังได้เลย ขึ้นรถ ขึ้นเรืออะไรเราไปเดินห้างก็ได้เราเนี่ย เราใช้กำหนดอะไร เราจะกำก็ได้เนี่ย กำเนี่ยมันก็รู้ตัวเพราะมันรู้สึกเจ็บๆการรับรู้คือการรู้ตัว คือการมีสติ มันกำแล้วมันรู้สึกเจ็บๆกำแล้วคือรับรู้การรู้สึกตัวเนี่ยรับรู้เข้ามาที่ตัว อาจารย์จะยกตัวอย่าง เราจะสูดลมหายใจเข้าก็ได้กำหนดเพิ่มกรรมฐานของเราไปคือสูดลมหายใจเข้า ออกแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ย รับรู้การรู้ตัวรู้สึกตัวแล้วลึกรู้ตัวเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วมันไม่หนวกหูคนข้างๆเราก็ อยู่กับจุดนี้อยู่กับลมหายใจอยู่กับท้องพองยุบ นี่คืออุปกรณ์ที่อาจารย์ สรรหาทำแล้วก็เอามาส่งต่อ แล้ว พวกเราจะเดินจงกรมก่อนหรือจะฝึกอะไรก่อนก็ได้นะใครเคยฝึกลมหายใจมาเดินก็ให้กำหนดลมไปด้วยแต่ถ้าใครที่ไม่เคยฝึกลมหายใจไม่เคยฝึกอานาปานสติมาเนี่ย อาจจะกำหนดลมไม่ได้ไม่เป็นไรเราเอาตรงที่เราจับได้ตรงไหนที่เราจับได้เท้าไงเหยียบก้อนหินเนี่ยมันเจ็บ เราจะจับความรู้สึกที่เท้าได้ละแล้วมือเนี่ย ถ้าเราเพิ่มจุดก็คือถูเอวด้วย ถูเอว เพิ่มจุดละมือก็สองมือละแล้วก็เอวอีก แล้วก็ เอวที่โยกไปโยกมาอีกถ้าเราเดินคล่องๆหมายถึงว่าเรากำหนดทุกวันทุกวันทุกวันมันจะคล่องพอมันคล่องแล้วเราจะชำนาญแล้วเราจะเพิ่มจุดได้อย่างสบายๆ เราไม่ต้องกำจนแน่นนะ วางข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ อย่างนี้ก็ได้คือยังไงก็ได้ขอให้เรารับรู้แล้วมีอะไรกระทบแล้วเรารับรู้เรามีความรู้สึกตัวได้เป็นจบ ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแค่รู้สึกตัวได้เป็นจบ จะเดินท่าไหนก็ได้ก็ ถ้าเราเดิน เมื่อยสมมติเดิน2 ชั่วโมงแล้วรู้สึกเมื่อยละอยากนั่งบ้าง อยากนั่งบ้างก็มานั่ง วิธีนั่งสัมผัสเชือกเนี้ยนะอาจารย์จะให้ เราเข้าใจคำว่า ไปด้วยกันไหม มือกับลมไปด้วยกันอย่างเงี้ย อันนี้คือสูดลมเข้านะ อันนี้คือสูดลมออก สูดลมเข้า สูดลมออก หายใจเข้า หายใจออก ให้ลมกับมือเนี่ยมันไปคู่กันอย่างเงี้ยไปคู่กันอย่างเงี้ย เข้า ออก เข้า ออก จะใช้สองมือก็ได้นะ ใช้สองมืออันนี้จะเข้าก็ได้นะหรืออันนี้จะออกก็ได้นะ แค่สัมผัสเป็นจบรับรู้เป็นพอ เอาเข้า สูดลมหายใจเข้าด้วยออก เข้า ออก จะทำมือแบบนี้แต่หายใจออกหายใจเข้าก็ได้นะหายใจออกก็ได้อ่ะหายใจออก หายใจเข้า มือเนี่ยไม่เกี่ยวว่าจะต้องท่าไหนนะ ขอเพียงมันไปพร้อมกับมือก็พอ คือให้มันประสานกันให้มันทำงานร่วมกันมือกับลม นี่เป็นวิธีการปฏิบัติของอาจารย์